สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ vlog ประจำวัน วันนี้อยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆตามเราตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ย้ายไปเชียงใหม่ ยังไม่ย้ายไปลำปางนะคะ ที่นี่ก็คือเป็นบ้านของพี่ชายตี๋นั่นเอง เราเคยทำฟาร์มผักกันบนนู้นนะคะ สำหรับ vlog นี้ค่ะ เราไปกันด้วยรถ Subaru
ซูบารุ Vlog วันนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นเนาะมาบอกไปแล้ว
Forester ใช่
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพาไปสถานที่ที่เราอยู่ที่นี่แล้วเราจะแบบ
ไปเป็นประจำ
ไปเป็นประจำแต่ว่าอาจจะไม่ทั้งหมดนะ อาจจะบางที่เนาะก็ส่วนมากก็จะพาไปกินนั่นแหละ อันดับแรกเลยก็คือ
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
ใช่แล้ว
<laughs>
ไปกันเลยทุกคน
ไป
ถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะคือทุกๆทริปก่อนที่เราจะย้ายไปที่เชียงใหม่ลำปาง เราจะสตาร์ทที่บ้านหลังนี้ตลอดเลย แล้วก็
เออ
รวมถึงการที่ไปกินไก่ย่างวิเชียรบุรี
อืม
การไปกินก๋วยเตี๋ยวอยุธยาก่อนออกเดินทาง และเดี๋ยววันนี้เราจะทำ step เดิม
แล้วอยากจะบอกว่าตอนที่เรามาถึงที่นี่เนาะ มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากระยะเวลาแค่5
เยอะ
เดือน6 เดือนเอง จากปากซอยไม่เคย มีเซเว่นก็มีใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เราขี่ผ่านมาปั๊บ บ้านอะโครงการบ้านอะขึ้นเป็นดอกเห็ดเลย
จริง
โอ้ความเจริญมันเข้ามาเร็วจริงๆเนาะ
หนาแน่นและแออัด
ใช่อันนี้คือนอกเมืองนะครับผม
เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วเนาะว่าเราย้ายจากขอนแก่นนะคะ ไปอยู่ที่เชียงใหม่ที่ลำปางประมาณสัก ครึ่งปีได้แล้วปะ
อ่า
ใช่ ไปอยู่ที่เชียงใหม่แป๊บนึง
ไปเชียงใหม่ก่อน
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ลำปางแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นในบล็อกประจำวันเนาะ ทีเนี้ยเราอะมีหมาด้วยกัน2ตัว
อืม
ก็คือเลี้ยงคู่กับหมาของพี่ชายกับพี่สะใภ้ของตี๋นะคะ ของเรา1ตัวของเขา1ตัว ทีนี้พอเราไปอะก็ฝากไว้ด้วยกัน
อ่า
และหมา2ตัวเนี้ยคือมันอยู่คู่กันมาตั้งแต่เกิดเลย
อ่า
ทีนี้ปรากฏว่าเจ้าหมาตัวหนึ่งนะคะ ตัวเล็กเขาป่วยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแหละ แล้วมีการผ่าตัดแล้วทำให้แบบ เหมือนอาการมันทรุดอ่ะ ก็เลยถือโอกาสนี้มาเยี่ยมด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ขอนแก่นได้2คืนเนาะ
อืม2 คืนแล้ว
แล้วก็วันเมื่อวานนี้นะคะ วิ่งวุ่นกับเรื่องหมาอยู่เรื่องแบบ ของที่เราจะส่งไปที่เชียงใหม่ด้วย เพราะว่ามันก็มีของบางส่วนตอนที่เราไปรอบแรกแล้วไม่ได้เอาไปด้วยเนาะ
ใช่ แพ็คแพ็คแพ็คส่งไปเยอะเลยส่งไปที่ลำปางมาพูดผิดอีกแล้ว
พูดผิดอีกแล้วอะ ใช่ ก็คือส่งไปที่ลำปางนะคะ ทีเนี้ย เมื่อวานก็ไม่ได้ถ่าย vlog เลย เพราะว่ามัวแต่วุ่น เดี๋ยวแพ็คของ เดี๋ยวไปหาหมอ เดี๋ยว แบบต้องไปซื้อของนู่นนี่ด้วยเนาะ
อืม
ก็เลยเริ่ม vlog กันวันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่ขอนแก่น เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ เราก็จะเดินทางกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปที่ไหนนะ ให้ทุกคน
ติดตามกันเอา
ติดตาม ได้เลย ถนนเส้นนี้เป็นเส้นเลี่ยงเมืองนะคะ ที่จะไปโคราชแล้วก็บขส3เนาะ ตอนนี้คือเขากำลังขยายถนนค่ะ
โห
ทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมาก
เปลี่ยนไปเยอะมากๆจริง
เนี่ย เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีโลตัสนะ ที่เทศบาลบ้านเป็ดตอนนี้มีโลตัส
อ่า ตอนก็สร้างใหม่ ก็มีตลาดตรงนี้
เส้นนี้เป็นถนนริมบึงหนองโคตรนะคะ นี่ใบเดาไม่ผิดเลย ตรงนี้โครงการบ้านก็ขึ้นแล้ว
อืม
ตอนนั้นเห็นเป็นที่โล่งๆเนาะ
ขึ้นเยอะมากจริงนะโครงการบ้าน
จริง
เหมือนกับว่าที่ขอนแก่นอ่ะในเมืองมันจะค่อนข้างที่จะแออัดมากๆอะนะ แล้วก็เมืองก็ขยายมาฝั่งนี้เนาะโครงการบ้านแบบขึ้นเอาขึ้นเอาแล้วก็เหมือนขายได้ด้วยนะ
ใช่ เส้นมะลิวันสนามบินเนาะ
สุดยอดมาก เออฝั่งสนามบินนะ ถ้าใครสนใจบ้านก็ถามเราได้นะ
<laughs>
<laughs> พอมีบ้านที่จะแบบดีๆขายให้ครับ <laughs> ขายของอีกแล้ว
นี่แน่ ขายของอีกแล้ว พามาดูเขียงเนื้อประจำของพ่อบ้าน ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่า
เขาเปิดตอนบ่าย
อ๋อ ใกล้ถึงยัง
จะอยู่ตรง ชิปสมาย นี่ข้าวสารเนี่ย
ตรงนี้ค่ะ
นี่
ไม่เปิด
เขียวๆปิดอยู่ นี่ปิด คือ น้ำจิ้ม อร่อยมากเป็นแบบ
ขมอำลำ
อีสานจ๋าเลยอ่ะคือขมอำลำแล้วก็แบบนัวสุดๆสุดยอดร้านนี้ถ้าใครอยู่ขอนแก่นก็มาลองตำดูฮะ
เขาสดนะ ใช่ไหม
ก็เป็นเนื้อ
วันต่อวันอะ
วันต่อวัน
มาถึงจุดเสียเงินจุดแรก <laughs> เรามาเติมน้ำมันกันก่อนนะคะ
95
นน
โอ้
โอเค ดูซิว่าตอนนี้ลิตรเท่าไหร่ละ โห เห็นราคาน้ำมันแล้วช้ำเนาะ
อ่า ครับ
มีบัตรสมาชิกไหมครับ
ไม่มีครับ
โห
เจ็บปวดจากค่าน้ำมันแล้วแต่ว่าชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไป เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า
โอเค
ใหม่ด้วยอ่ะ
โห นี่ก็เปิดใหม่นะ Big and Brew เหมือนเป็นไอเนี่ยปะ
ฮะ
ร้านขายเบเกอรี่
อ๋อเหรอ โหมีแต่อะไรใหม่ๆเนาะ
ใช่ นี่นะคะ เมื่อกี้เราผ่านตลาดคำไฮมา แล้วเดี๋ยวจะไปแวะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านประจำ
มีที่จอดไหมเนาะ
ไม่แน่ใจเลย
เลย
นี่ไง ถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวอยุธยา โอ้ยมีน้องหมาด้วย เดี๋ยวนี้ก็มีของขายเยอะเลยเนาะ
อืม
มีนั่นนะน้ำหวาน
มีไทยด้วย <laughs>
กากเจียว เนี่ยวันนี้ไม่มีขนมถ้วย
อืมอันนี้คือ แต่ก่อนเขาจะมีแต่แบบว่าเผ็ดกับไม่เผ็ดนะแต่อันนี้คือสามารถสั่งระดับได้น้อยกลางมาก
อ่า อืมแต่ว่าเขามีขนมถ้วยปะ
น่าจะยังไม่มานะ
เดินไปถามเนี่ย
มีขนมถ้วยครับ
อ๋อ ขนมถ้วยใกล้เสร็จแล้ว
อืม
เนี่ยค่ะทุกคนนี่คือกากเจียวนะคะเป็นกากหมูเจียวที่ปายกับตี๋ชอบมากแล้ววันนั้นน่ะ มันเป็นประเด็นนิดนึงก็คือเหมือน ป้าน่ะมาแย่งกากหมูจากม้า
เหรอ
<laughs> ใช่มันเป็นของโปรดของทั้งคู่เลยนะคะ
อ่า
คือ อร่อยอ่ะ
อร่อย ก็ ที่นี่เรามากินตั้งแต่ร้านเปิดแรกๆเลย
ใช
ยังแบบมีโต๊ะนิดเดียวแล้วก็
่
แบบข้างหลังเป็นเหมือนอะไรนะระแนงชั้นสองขึ้นไปให้เรานั่งใช่ปะแต่เดี๋ยวนี้คือแบบโต๊ะเต็มร้านเลยแล้วก็แบบว่า
อืม
เปลี่ยนไปมากอ่ะ
ใช่ดูท่าทางจะขายดีนะ
เออ
แต่ก็คือมันอร่อยจริงนั่นแหละ
ใช่ใช่รสชาติอร่อย
อืม เต้ากากกี่กากเจียวกี่ถ้วย
ก็คนละถ้วยไง
คนละถ้วยครึ่งได้ไหม
ได้
<laughs> สปอร์ตแท้
โอ้สปอร์ตอะไร มาน่ะสามารถจ่ายค่าน้ำมันได้ทุกอย่างก็จ่ายได้หมดแล้ว
ทริปนี้นี่อิงค่าน้ำมันบ่อยเกินไปแล้วนะ
ฮะ ก็มันเรื่องจริงนี่นะ
มาแล้ว ขนาดกลับมานี่ยังกินเมนูเดิมเลยอะ
<laughs>
ไม่เปลี่ยน ขอใบสั่งเป็นบะหมี่เนื้อพิเศษนะคะเขาก็จะมีผักบุ้งให้แต่ว่าน้ำซุปนี่คืออร่อยเข้มข้นมาก สั่งข้าวสวยด้วยกลัวพ่อบ้านไม่อิ่ม
เหรอ
<laughs>
อืมรสชาติเหมือนเดิม
อืม
มันจะแบบ ไม่ใช่เครื่องเทศพะโล้นะครับทุกคน ไม่เหมือนเลย
อ่า
มันจะ เผ็ดแล้วก็หอมพริก
เหมือน
อืม
น้ำซุปเนื้อตุ๋นอะ
เออคือถ้าสมมุติว่าก๋วยเตี๋ยวอยุธยาของบางเจ้าแหละเราจะได้กลิ่นของเครื่องเทศแบบสไตล์พะโล้แต่นี่คือไม่ใช่นะครับคือมันจะเป็นเหมือน
อืม
เผ็ดและหอมพริกอะอย่างที่บอกมันอธิบายยากแต่ว่า
<laughs>
กินแล้วมันกลมกล่อมมันเข้มข้นเนาะ
ต้องมาลองเอง
เออต้องมาลองเอง
โอเคสูตรของป้าคือเทกากเจียวใช่ไหม
เออ นี่
ครึ่งนึงนะ
หยุดไว้ก่อนละ
อันนี้ครึ่งเยอะหรือครึ่งน้อยเนี่ย
ครึ่งแล้ว
อ่ะ หืมใส่พริกเพิ่มด้วยเหรอ
นิดหน่อย อันนี้สั่งเป็นเผ็ดกลางไงปกติสั่งเผ็ดมากแต่ว่า วันนี้เดินทางกลัวท้องจะไม่ดี <laughs> ดูสิทุกคน เราใส่โหระพาเข้าไปใส่กากเจียวเข้าไป แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวกับเนื้อที่แบบว่า เคลือบด้วย พริก <laughs> เนี่ย คือมันอร่อยมากถ้าใครที่ชอบรสชาติแบบ เจ้มจ้นอ่ะ
เจ้มจน เพราะว่าไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวรอขนมถ้วย
อร่อยมาก ชุดสวยแท้วันนี้ใส่เอี้ยมด้วย <laughs> ใส่เอี้ยมมาดูเด็กลงไหม
ไม่รู้นะ
<laughs> ฮะ เผ็ดเผ็ดเอาเรื่องเหมือนกันนั่นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าอ๋อใหม่ๆเลย อันนี้คือเขาทำเองอยู่หลังร้านเลยนั่นแหละแล้วก็เพิ่งเสร็จด้วย
ใช่
<laughs> ยกมาใหม่ๆเลย เดี๋ยวสักพักถึงกินได้เพราะว่าเพิ่งกินเผ็ดไปเจอของร้อนนี้แสบปากเลย
จริง
<laughs> โหจัดสเกี้ยงเลยนะเนี่ย
อืม ขนมถ้วยมาแล้ว
ขนมถ้วยต่อเลยเหรอ
อืม
ชิมดูชิมดู อันนี้ไม่เคยกินนะขนมถ้วยแบบเสร็จใหม่ๆนะเนี่ย
ใช่เคยกินแต่แบบที่เย็น
เออ
ๆอืมเหนียว
เหนียว
เหนียวนุ่ม
เหนียวแบบดึงล้อรถได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ อืม
อืม
อร่อยหอมมาก
อร่อยเนาะ
อืม แต่ต้องรอให้มันเย็นก่อนจะได้กินแบบแซ่บ
เออ
ๆโอ้ยไม่ได้มานานนะแต่รสชาติยังเหมือนเดิมเลย
เออเหมือนเดิมถ้ารสชาติเปลี่ยนก็คง ไม่อร่อยเหมือนเดิมเลย
<laughs> เออ ก็รอบนี้มา ขนมถ้วยนะเพิ่งจะนึ่งเสร็จใหม่ๆเลย
<laughs> อ่า
แล้วแบบมันหอมมากอะทุกคน
หอมมากแต่พระชอบแบบเย็นๆมากกว่า
อืม ถ้าเย็นๆอะมันจะเหนียวจะนุ่มแต่ว่าพอร้อนๆแล้วมันจะรู้สึกแบบเละๆหน่อยก็คือต้องรอให้มันเย็น
อ่า ใช่ใช่ รอเย็นก่อนดีกว่า
แต่อร่อยเหมือนเดิม
อ่า
ตรงนี้ วงเวียนหนองโคตรร้านป้าเหลียนร้านประจำป้าเลย
ใช่แต่ก่อน ผมขายของออนไลน์ใช่ไหม ผมก็จะส่ง ของที่แถวๆนี้อะเพราะว่า สมัยก่อนแถวๆนั้นมันยังไม่มีขนส่งเลยนะ
ก็คือต้องมาส่งแบบ
ใช่
ไกลบ้านหน่อย
ส่งไกลบ้านหน่อยส่งฝั่งโน้นแล้วก็เวลาขากลับเนี่ย
แวะกิน
จะแวะกินร้านป้าเหรียญประจำเลยเพราะว่า เป็นอาหารตามสั่งที่รสชาติจัดจ้านอ่ะคือต้องบอกงี้เลยนะว่าคนที่แบบว่าจะไปกิน ร้านอาหารตามเราเนี่ย ถ้ากินอาหารรสจืดอ่ะ ต้องคิดนิดนึง
เพราะว่าป้าน่ะเป็นคนกินรสจัดใช่ไหม
ใช่
แล้วเวลาที่ไปเจอร้านอาหารร้านไหนที่รสชาติแบบว่าจะอ่อนๆนะคะ เขาจะไม่ค่อยถูกปาก แต่ว่าไม่ใช่ร้านนั้นไม่อร่อยนะทุกคน
อืม ไม่ใช่ร้านไม่อร่อย
คือมันเป็นเหมือนกับว่า รสชาติของแต่ละคนน่ะเนาะ
อืม
คือถ้าแบบว่าเราบอกว่าอร่อยนั่นแปลว่าทุกๆคนที่ทานเผ็ดคือตามได้เลย
อืมก็
อืม
เวลาที่เราไปกินข้าวกินอาหารหรือรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเราจะค่อนข้างเข้าใจมากกว่า
อืม
เข้าใจว่าถ้าเราไม่กินอาหารรสจัดเนี่ยรสชาติเนี้ยมันน่าจะอร่อยนะเออเราก็เข้าใจได้แบบนั้นไงบางคน
อืม
แบบถามเราอะว่าไปกินร้านไหนก็มีแต่ร้านอร่อยอร่อย
<laughs>
คือก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็ต้อง research ข้อมูลก่อนเนาะว่า
ใช่ดูรีวิว
เออรีวิวว่าคนนั้นคนนี้เขาเป็นยังไงเขาชอบไหม แล้วทีนี้เราไปกินเนี่ยรสชาติมันก็โอเคเราก็รีวิวตามจริงไงแต่ว่า
อืม
ร้านที่ไม่อร่อยอ่ะมีไหมมี
อืม
บางร้านที่เราไปนะครับคือแบบบางทีเราแบบอยากสุ่มไปอย่างเงี้ยรีวิวร้านลับๆหรืออะไรเงี้ย
อืม
พอเราไปปั๊บรสชาติไม่ได้ความสะอาด แย่ เราก็คือทุกคนก็จะไม่ได้เห็นคลิปเลย
ใช่ เพราะว่าเหมือนเวลาที่เราออกสื่ออะค่ะเราก็อยากจะนำเสนออะไรที่มันเรียวมันเป็นความจริงแล้วทุกคนสามารถตามได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปร้านที่มันไม่อร่อยแล้วมันไม่โอเคจริงๆอะแล้วมีคนตามไปอย่างเงี้ย
อ่า
คือก็อาจจะทำให้แบบ ลูกค้าคนที่ตามอะเฟลไปด้วยเนาะ
ใช่ มีหลายหลายร้านเลยที่เราไปถ่ายรีวิวปั๊บแต่สุดท้ายไม่ลงนะ
อืม อืม
เออมันไม่ใช่ว่า ทุกร้านที่เราไปมันอร่อยไงแต่ว่าทุกคนเห็นว่าเราไปแต่ละร้านมันดีมันอร่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็เพราะว่าเรานำเสนอแต่ร้านที่แบบอยากจะให้เพื่อนๆตามไปเนาะ
เออ
โอเค และตอนนี้ค่ะพวกเราอยู่กันที่ฟาร์มกำนันเตียงจำหน่ายเนื้อโคขุนคุณภาพสูงนะคะเดี๋ยวตามพ่อบ้านเข้าไปเลือกซื้อเนื้อกันเลย เสือร้องไห้
อ่า ร้านนี้คือไม่ใช่ร้านประจำที่เรามานะแต่เป็นร้านที่เราอยากมา <laughs> อันนี้คือร้านกำนันเตียงเตียงนะครับ คือ ร้านนี้ดังมากเลยนะในขอนแก่น ตอนที่เราอยู่เพื่อนซื้อมากินบ่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้มาสักทีวันนี้ก็เลยโอเคเราต้องการเนื้อแล้วก็
อืม
เนื้อแถวเขียงแถวบ้านไม่เปิด
ใช่
เราก็มาร้านนี้เลยจบเลย
แล้วก็ที่นี่มันจะเป็นพวกเนื้อแช่แข็งเนาะ
เออเออ ครับ
เสือเยอะเลย
วัว
เสือ
วัว นี่เนี่ยเนื้อเสียบไม้ น่าจะ10ไม้เนาะไม้ละ10 บาทแล้วก็มีนี้เนื้อกบตุ๋น10ไม้ นี่น่าจะถุงละ500 กรัมถุงละครึ่งโลอ่ะแล้วก็ ดูดิ เนื้อแบบน่ากินน่าอร่อยมากเลย
และที่สุดท้ายที่เราจะพาทุกคนมาเที่ยววันนี้ค่ะ มาเที่ยว
มาเที่ยว
<laughs> มาเขาเรียกว่าอะไรคืนสู่เหย้าปะ
คืนสู่เหย้าเหรอ
<laughs> กลับมาอีกครั้งตอนนี้เราอยู่ที่กังสดาลนะคะ เราจะไปกันที่ร้านม่วนซื่นบ้านกาแฟ ร้านนี้หลายๆคนก็พอจะทราบแล้วเนาะว่าไปตอนที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ไปเคยทำงานพาร์ทไทม์เป็นบาริสต้าที่ร้านนี้ด้วย เดี๋ยวเรากลับไปคืนสู่เหย้ากัน โอเค ด้านนู้นคือถนนมิตรภาพนะคะ ร้านม่วนซื่นจะอยู่ทางขวามือ นี่ไง ตั้งใจจะมาอย่าบอกนะว่าปิด ไม่ปิดใช่ปะอ๋อโอเค
เอออยู่
ฝั่งด้านข้างเขาจะมีลานจอดรถด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่ม่วนซื่นนะคะ อย่างที่ตอนแรก แล้วก็เนี่ยแปะสติกเกอร์เรียบร้อยแล้ว
อ่า
Around the Foo มาเยือนแล้วที่ม่วนซื่นขอนแก่น เรียบร้อยสำหรับความคิดถึง
ก็ได้พบปะ ผู้คนแล้วก็ได้ไปสถานที่ที่เราเคยไปเนาะก็ทำให้หายคิดถึงไปบ้าง
ใช่ แต่ก็ดีแล้วนะ นานๆมาเยี่ยมทีเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เหมือนกับทุกๆอย่างยัง หมายถึงรสชาตินะ ยังเหมือนเดิม
อ่า
หลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปเยอะเลยความเจริญที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่มาว่าการที่เรากลับมาแล้วทุกอย่างมันเหมือนเดิมอ่ะมันทำให้รู้สึกถึงกลิ่นอายตอนที่เรายังอยู่ที่นั่น
อ่าอ่า
เหมือนแบบกินอาหารก็แบบเฮ้ยรสชาติยังเหมือนเดิมเลย กินกาแฟก็รสชาติแบบนิ่งอ่ะ
อืม
ตรงนี้เป็นสามแยกเจ้าพ่อมอดินแดงที่จะเลี้ยวเข้าไปมขนะคะ เมื่อตอนม5ม6อะช่วงมปลายที่ ก่อนจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะมาก็จะมาขอพรที่นี่แหละ
อ๋อขอพรแล้วได้พรไหม
อืม อ้าวก็สอบติดมขนะเว้ย
อ๋อ ก็นั่นแหละครับนี่วันนี้ก็เป็น vlog สั้นๆเนาะที่เราได้กลับมาเยือนถิ่นเก่า แล้วก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับคลิปหน้านี่สนุกแน่นอน
ใช่ เรากำลังจะเดินทางไปที่
ไปที่ลานแคมปิ้งแต่ไม่บอกว่าที่ไหน
ไม่ <laughs> โอเคค่ะ
โอเคครับเราจะเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
บายบายทุกคน